ແນວໃດເຈົ້າກໍຍອມຜິດຍອມແມ່ນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເຈົ້າຍອມກັບແມ່ເຖົ້າພ້ອມບໍ່ບາດນີ້?
ໂດຍ.
ແນວໃດກໍບໍ່ໄປຫຼິ້ນ ໄປຫຼິ້ນກໍໄປຫຼິ້ນເປັນຍາມຄືບອກ.
ໂດຍ.
ເດີ.
ໂດຍ.
ລູກກໍເປັນໄຂ້ແລ້ວແມ່ນບໍ່ດຽວນີ້?
ໂດຍ. ໄຂ້ຢູ່ນີ້.
ຫາເດ ພໍ່ເຖົ້າສຸນທອນອັນຖາມນະ ເພາະວ່າເຈົ້າເປັນຄົນຢາກຊວນນາງອ້ອຍໄປຢູ່ເນາະ ເຮັດໃຫ້ລາວບໍ່ພໍໃຈ. ເຈົ້າຂໍໂທດ FC ແມ່ນບໍ່ມື້ນີ້?
ໂດຍ.
ໂອ້ ດີແລ້ວ ດີແລ້ວທີ່ເຈົ້າຄິດໄດ້ປານນີ້. ເປີດພາບຂຶ້ນມາຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ເຮືອນສາວແຕງອ່ອນ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນກະຕາກຜ້າຫົ່ມ ຕິດແຕ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ນະ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບົາລີກໍມາຫາສາວແຕງອ່ອນ ໃນມື້ນີ້ກະບໍ່ໄດ້ມີພາລະກິດຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເບິ່ງຄືເກົ່າ ຢ້ຽມຢາມ ຄືວ່າມາມື້ນີ້ຄືແປກໆ ພີ່ນ້ອງ ງຽບໆ ສາວອ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ລົງຮຽນ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເນາະ. ປາຕິດເດີພີ່ນ້ອງ ສາເຫດທີ່ວ່າແມ່ອັນຢາກພາໄປຢູ່ບ່ອນອື່ນ ຈົນສາວອ້ອຍເປັນຈັບໄຂ້ຫົວໂກນຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈົນເປັນໄຂ້ ໄຂ້ໜັກວ່າຊັ້ນຊະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຈັ່ງໃດມື້ນີ້ ເບົາລີກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງມາ ເບົາລີຊື້ໝາກແຕງມາໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນຕຳກິນຫັ້ນນະ. ຊື້ໝາກແຕງມາໃຫ້ເພິ່ນຕຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ບ່າວພອດ ບ່າວພອດ ຂ້ອຍຊື້ໝາກແຕງມາໃຫ້.
ໄດ້ຫຍັງມາໃຫ້ ແຕງບໍ່?
ແມ່ນ ຕຳເທື່ອລະໜ່ວຍໄດ້ຫົກມື້.
ສາວແຕງອ່ອນ ຢູ່ໃສເດ?
ເອົ້າ
ງຽບ ເຮັດຫຍັງຢູ່ໃນ?
ເອົ້າ
ນ້ອງອ້ອຍໄຂ້. ເອົາແລ້ວ
ຊ່າງວ່າແທ້ບ່າວບອດ
ນອກບໍ່ໄດ້ເລີຍບໍ່?
ມັນໜາວ
ມັນໜາວ. ໂອ້ ວານນີ້ຄືເຫັນຍ່າງຢູ່ ມັນໄຂ້ແລ້ວ.
ເກີດເລື່ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຫຍັງນະບ່າວບອດ?
ຄືນນີ້ບໍ່?
ໃຊ່ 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 ໃຊ່. ເອົ້າ ພາກັນບໍ່ໄດ້ອອກຈາກນອກເລີຍບໍ່ ໃນເລີຍບໍ່ມື້ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ອອກ.
ເອົາ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ລົງ ເອົາແລ້ວ
ກໍບໍ່ໄດ້ລົງໂຮງຮຽນແລ້ວສະບາຍ
ໂດນແລ້ວເບົາລິ ນີ້
ບໍ່ໄດ້ລົດຖີບແລ້ວສະບາຍນະ. ຫຼືອະນຸໂລມຢູ່ບໍ່? ໄຂ້ນະ.
ແມ່ນ ອະນຸໂລມ ນອນເອົາລູບພໍ່ໄວ້ເທິງຫົວອີກ.
ໂອ້ ລູບພໍ່ ລູບແຕ່ງງານໄວ້ເທິງຫົວ.
ແມ່ນ.
ເດີ
ນອນຢູ່ນີ້ເດັກຄັນ.
ກິນຢາແລ້ວບໍ່?
ມີເງິນຊື້ຢາ ໄປໂຮງໝໍກໍບໍ່ມີເງິນ.
ນອນຢູ່ດີໆ.
ອໍ ຕິເຈົ້າ ເອົາລູບພໍ່ໄວ້ເທິງຫົວ.
ແມ່ນ.
ອັນຕະລາຍແຫຼະ ໂດນ ບໍ່ແມ່ນເກີດເລື່ອງອັນນັ້ນບໍ່ເນາະ? ເອົ້າ ໃຫ້ນ້ອງອ້ອຍນອນພັກຜ່ອນຊະ ບໍ່ ເຮົາ ມັນອອກນອກດີກວ່າ ມັນຈະແຈ້ງເນາະ.
ແມ່ນ.
อ่ะ ออกมาแล้วพี่น้องเนาะออกมาแล้วก็ให้น้องอ้อยเพิ่นพักผ่อนเนาะ
จอดจ้ะ ตอนในมันมืด
ก่อนอื่นก็สบายดีอีกครั้งหนึง
ภาพมันก็เป็น
สาวแตงอ่อน
สบายดี
ว่าอะไรอีกทีนึง
ป้าติเถอะ
สบายดี
อันตรายแท้นะเป็นไดน้องเพิ่นไข้จักมือแล้ววานนี้ก็เห็นลิ้นอยู่
วานนี้ไปหกหมอไข่วานเนี่ย ลืมไปโรงเรียนวานนี่
ไป เรียน
แม่น
มันไข้แต่เมื่อคืนนี่บ่
แม่น
แล้วมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบัดนี้
ไม่ได้ไป
เป็นจังไดเรื่องที่ใหม่ไปเบิ่งอีกแล้วบ่
<laughs> เลิกแล้ว
ลาบคักแล้วบัดนี้
แม่น
โดยแล้วบ่
โดย
เจ้าขอโทษแม่เจ้าแล้วบ่
คอแล้ว
เออเอามื้อนี้ก็ค่อยสิให้เจ้าขอโทษ FC พร้อมเนาะ
เลิกแล้ว
แม่น
เดี๋ยวตัวได้ค่อยอีกได้
เลิกแล้ว
ขอโทษ F
แม่นสิเว้าแต่ปากอีซื่ออยู่หั่นเนาะ
นี่ก็ว่าผิดเลยอันนี้ก็ ขอโทษ
อืม
คือว่าคุณจีพร้อมแม่ก็
แต่
คิดว่าเพิ่นสิพร้อมซื่อๆ
แม่นหรือคนบ่พร้อม
โอ้ยผู้ใดสิพร้อมซะแต่ก่อนเอ้ย เจ้าคิดเองเออเองข้อยว่าแล้วนะเรื่องแบบนั้นเป็นไปได้ยาก บ่แม่นคนผีบ้าจังสิพร้อม
นี่
<laughs> เนาะ เว้าเลยได้หยังมาตอนหาแต่ก่อนนะ
ใส่หมักแตงไว้แล้วก็ตำ
มาเบิ่งดู
กินแค่อะไรนี่
ปัดแต่สองทมใหญ่
ไว้เมื่อให้แม่ตู้แล้วตำเพิ่มดิ แม่นแต่เราได้เอาเมื่อปั่นแม่ตู้ตำนี่เด้อ
โดย
ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ตำนี่ดิ
โดย
กินบ่เบิดบาด
ปั่น เจ้าก็ปั่นแม่ตู้เตียนตำนะเจ้าก็เลยแต่มันหลายเนาะ
โดย
นี่ละ เอา
กินยาอยู่บ่
บ่มีเงินซื้อยา
น้องอ้อยอันไหน
แล้ว
แม่น
คือสิว่าฉันละบ่บดบาด
เดี๋ยว ให้เราอย่าออกมาใช้ล้มใส่ห่มผ้าห่มหัว
แม่น
มันสิไข้เติม
สาเหตุที่ไข้นี่เจ้าฮู้บ่ค่อยว่าพ่อเฒ่าสุนทรนี่มาถามแล้ว
แม่น
เพราะว่าอยากเอาดินเล่าไปเปลี่ยนกับผู้อื่นเนาะบ่บอด
อาจเป็นเกี่ยวกันอยู่เจ้าต้องไปเบิ่งดอกไม้
โดย
ให้แม่เฒ่าไปเบิ่งดอกไม้น้องอ้อยไข่กระทันหันแบบนี้ ย่านว่าผีสางนางไม้ พ่อเฒ่าสุนทรมาให้ก็มี
โดย
ตามเบิ่งนางเทียม
น่ากลัวเนาะบ่เนาะ
นั่นละเฮ็ดบ่จักคิดเนาะ
แม่นสุดท้ายกับผลมาตกที่ลูกพี่น้องเอ้ย
หดแล้วบ่พักมื้อนี้
หดแล้ว
ไผหด
นอนนี่แหละหด
โอ
โอ
หดแต่เช้า
้
้ดีดี
หดผักอะไรก็ชุกดินในมาทมนี่แหละ
เจ้าน้อมยอมเปลี่ยนยอมแปลงคักแล้วบ่บัดนี้
แม่น
คือว่าแม่เจ้าสงสัยว่าเจ้าสิของบ่
โอ้
บ่แลในใจนี่อยากไปลิ้น บ่ได้ถือของถือหยังแหละ
อ๋อ
มานี่อย่าไปเด้ออดได้บ่มื้อนี้
แม่น
แม่นแบบใดน่ะแม่นอดได้น่ะบ่
โดย
เออ อดได้ก็ดี นานๆที่จังไปเล่น เว้นสิไปคู่มื้อคู่ชั่วโมงจนสิปลุกเฮือนไปอยู่ปลุกเฮือนอยู่เลยความคิด เกิดโพดโพหลีอันนี้ FC เปิดเจ้าแฮงแล้วก็เป็นแบบนี้ <sighs> เนาะบ่าวโอลิ
ยอมอีหลีสาวแตงอ่อนเอ้ยแบบนี้แล้วนี่
โดย
เวลาเป็นมาก็บ่มีเงินซื้อยงซื้อยาเนาะบ่บอด
โดย
สาวอ้อยก็ได้ พาลูกไปไว้นั่นขนาดแค่จาที่ไปอยู่ซื่อๆได้นี่ยังเป็นไข้แล้ว
แม่น
มันแพ้หรือได้แพ้เด็กน้อยเนาะ แถวนั้นน่ะ ได้ยินว่า อันว่างบางเทื่อเพิ่นเขาจูดผีใช่แคมๆวางนั้นน่ะ วางที่เพิ่นจะไปอยู่น่ะบ่บอดทางผ่านผีกระซ่าเลย เด็กน้อยมันขวัญอ่อน น่าจาที่ไปอยู่ซื่อๆก็ยังอันนั้นแล้ว
ยังไข่แล้ว
เจ้าอึ้งบ่เจ้า
โย ขุดไล่สาระโทษเถอะ โอ้ไข่ยังเหลือน้อยเดียวนี่บ่
แม่นว่าสิต้มให้เพิ่นยังไม่ได้ต้ม
อืม
คน ไหนจังหวะอัน คิดได้เนาะ แม่ให้เจ้าแล้วเจ้าก็ย่าคิดเลยบ่บัดนี้
แม่น เราบ่ได้ให้ดอกเราบอกบ่ได้คิด
หรือยังคิดอยู่ ย่าคิดแล้ว
แม่น
แล้วบอกเจ้าวัดใดอะนะ
แล้วสิว่าแนวใดมันมีแต่บอกว่า คือสักพักได้เราว่าไปอยู่พุ่น
ตายได้คิดบ่คักเนาะ
แสดงว่าเจ้าขึ้นได้อีหลีเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
อืม ก็ดีแล้วคันเจ้าขึ้นได้นะสาวแตงอ่อนเลย
โดย
ข้อยก็ดีใจ FC เพิ่นก็ยังให้อภัยเจ้าอยู่
โดย
บางคนเนาะ บางคนเพิ่นก็ไปเลยได้
บางคนก็เปิด
บางคนเพิ่นก็อดบ่ได้เด้
เสียความรู้สึกเนาะ
อันนี้ก็เข้าใจ FC อยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่มันแหล้วคนเฮา
เจ้าอึ้งหรือว่าบ่บอด
เจ้าบอกไม่เท่าแล้วว่าลูกสาวไข่นี่
บอกแล้วเราฮู้แล้ว
ไม่เท่าเราไปหาเงินซื้อยาเด้อ
ไข้ขึ้นบ่ ว่านี่
โดย
ปลาลงปลาลามาทับใส่น้ำกิน เนาะเว้าเลย
โดย
แม่น เบาลีก็
ใครกว่าปล่อยไว้
เบาลีก็บ่ได้อันนั้น บ่ได้ถือยามา เด้อน่ะ เอา
ซาร่า2 เม็ดบรรเทาก่อนเนาะ
กิน แม่น
โดย
สาระ2เม็ดพี่น้อง
กินทีละเม็ดเด็กน้อยเนาะ
แม่น
แม่น
เจ้าทับใส่น้ำเด้อ
เพราะว่ายาชาลาเป็นดีวัดพร้อมเด้นี่บ่บอด
โดย
แม่นบ่
เดี๋ยวดีไข้ปวดหัวตัวฮ้อน
ไข่พร้อม
ไข้จะเป็นลม ต้องซาร่า
แม่น
อืม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะควรสิลงโรงเรียนเป็นปกติมันเป็นไข้ช้ำเนาะบ่บอด สะอ้อยก็ได้ทุกข์เท่าใดแฮงตื้มนี่ล่ะเพิ่นเว้าปานนั้นแม่ยังคิดไปทั่วทีปอยู่ ก็ดีได้เด้ที่เราเอาเราคืนมาได้นี่ เนาะ
ได้แม่ก็แม่
แม่ก็ลำบากใจคือกัน ผู้เป็นแม่นะ
อีตน FC คอมเมนต์อีตนแม่สาวแตงอ่อน
บ่เป็นหยังบาดนี้เราเปลี่ยนแปลงละ เนาะบ่บอส
แม่น นักใจบ่วัดก็ได้
เบิ่ง
เห็น FC ก็ สั่งสาวแตงอ่อนก็หลายคนแน่แล้วคู่มือนี่สาวแตงอ่อนเอ้ย <laughs> เจ้าเฮ็ดนิสัยแบบนั้นเจ้าเปลี่ยนแปลงเด้อบัดนี้
โดย
คิดได้คักหรือว่ายังคิดอยู่หักค่าแม่เฒ่าให้อยู่ซื่อๆ
คิดได้นะ
คิดได้
โดย
โอ้ตาคือล็อกแลกซะ ฮะ <laughs> เจ้าต้องคิดเองบ่แม่นสิ ให้ผู้อื่นคิดให้อยู่หั่นลูกเจ้าสิเพิ่งอาศัยไผ
แม่น
เป็นไข้แบบนี้แล้วก็แบบนี้คือแบบนี้นะ เห็นบ่บัดน่ะ หือ เฮ้ย แม่เฒ่า ไปไสมื้อนี้แม่เฒ่า
อยู่มัน
หือ
อยู่มัน
แม่เฒ่าก็อยู่เพื่อน
แม่น
ข้าวน้ำก็แล้วล่ะเนาะบ่ได้ไปเกี่ยวบัดนี้
โดย อยู่ซื่อ
มื้อนี้เจ้าบ่ทันได้ไปเล่นเฮือนหมู่บ่มื้อนี้
แม่น
อย่าไปเด้อมื้อนี้
ชุกดินใช้เฮือน
ชุกดินใส่เฮือน
แม่น
เอาละไม้แถวนี้เด้เก็บกวาดคอยบอกให้กู้ไม้ยังไผหน้าเฮือนนี่ยังบ่กู้อยู่
เปิดบัญชีอันนั้นได้
ฮะ
บัญชีมงบ่นะ
ไผสิมุง
ไม่เท่าชีมง
มุงให้หยังมันลม
ละหมัดอันนั้นได้สิเอาไปยางจากนั้นมันแดก
เออโอ้สิกลางวังทางนอกนี่
แม่น ละหมัดเช้าในใจแล้วเพิ่นสิมงยังบ่ได้มง
อย่าลืมเด้อเอายาให้ลูกกินนะ
โดย
ค่อยๆมื้อละทับใส่บ่วง แล้วกอยใส่น้ำแล้ว นั่นคันเรากลืนเป็นเม็ดบ่ได้เรากลืนเป็นเม็ดได้บ่
บ่ได้ ได้ใช้น้ำ
บ่ฮึกพึกกินให้ใหญ่แล้วก็ได้
แม่น
ลูกข่อยเรากินเป็นเม็ดแล้วเด้อลูกข่อย ว่าสิเฮ็ดแบบนี้ วันนี้วันศุกร์
โดย
เป็นไข้ซ้ำ ว่าสิลงเรียนมื้อสุดท้ายเนาะ
แม่น
อุกใจนำพระเจ้าเด้ พัดอยู่บ่แขว
ฮะ
ใช้ยิงเบิ่งแน่กว่า <laughs> อยากพาแต่งอนเห็นเด้พี่น้องเรากลับมาเป็นคนเสือแล้วเด้นี่แขวก็ขาว ทาแป้งอยู่บ่
แม่น
อ๋อ
ใช่
เห็นอยู่บ่คลิปท่านหมอให้นะ
เห็น
<laughs>
มองบ่ได้เห็นให้บัดนั้นไปสัมภาษณ์บ่ได้ก็ให้บัดนั้น
หมู่สัมภาษณ์บ่ได้ละให้บัดนั้น
แม่น
เจ้าได้บ่ให้บ่
บ่ได้ให้
จักสิให้เรื่องใดเนาะ
แม่น
<laughs> FC บางท่านคอมเมนต์ว่าโอ้ยสม
คอยอยากได้แต่น้ำแหละสิให้ไปหยัง
อยากได้แต่น้ำ
แม่น
น้ำไม่ใช้น่ะ
น้ำก๊อกน้ำยังได้หยอกเอา
หือ
น้ำก๊อกนี่แหละ
อยากได้น้ำก๊อก
แม่น
น้ำเพิ่นได้จ้ะ
ถ้าอยู่บัดพูดเลยๆบ่เกรงใจเพิ่น
เออ
เพิ่นเว้า
เออคันว่าไปนั่นก็ใครอยู่ดอก เราจะได้น้ำก๊อกไปอยู่พุ่นเนาะ
<laughs>
นั่นแล้ว FC ก็เบิ่งเจ้าล่ะเขาเสียเจ้าแล้วเขาจะช่วยเจ้าอยู่แต่ว่า
เสียความรู้สึกเลยเด้เนาะ
บัดแล้วเขาเชียร์ความรู้สึกแล้วเพื่อที่กลับมาอีกบาทนี่เขาเพื่อที่อันนั้นได้อีกเนาะ เขาต้องอดเอาได้บาทนี่แต่ทั้งหมดเลยซื้อหมักแตงเงินข่อยจกในถุงได้นี่
อืม แนวมันแหล้ว
คือปานนั่นบ่ได้แต่ทั้งหมดเลยชั่วมือนี่มัน สดทั้งข่อยทั้งเจ้าเลยตอนนี้ <laughs> เหนื่อยเด้เนาะ
อ่า
ข่อยคิดว่า สิได้เงินนำ FC มาช่วยเจ้า แล้วบ่ได้อีกครับ
โอ้ยซ้ำ ให้น้องอ้อยมาไข่อีก
เงา น้องอ้อยมันมาไข่อีกบาทนี่เดี๋ยวเข้ามาวันนี้สิหาชื่อยามาไว้ให้ยาปลาร้าปลาลีเนาะ
อ่า
ข่อยมาบัดนี้ก่อนข่อยเข้ามาบัดธุระ
เว้นกันเนาะ
แม่นเพราะว่าข่อยต้องเข้ามาจอบ ชาวอ้อยพร้อมบาทนี้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะย้อนเจ้าขึ้นอยากไปอยู่พุ่นไหนนี่ เจ้าต้องเอิ้นให้เราบ่เท่านะย่าแล้ว
โดย
ย่าแล้วตู้ชุนเอ้ยขอย่าไปอยู่พุ่นแล้วพี่ดอก
เพื่อนน้องอ้อยเช้าไข่เนาะ
โดย
แม่นเพิ่นมายามมาเลยเพิ่นมาถามมาเลยได้ พูดอัน เรื่องตะผีนี่ตาบ่เห็นนี่เว้าบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น <laughs> นัก
จอไหนบ่าวบอส
เนาะ นักอีตนน้องอ้อยแล้วเกิดมาเนาะ <laughs> สิพาลูกไปอยู่ป่าเอ๊ะแต่ก็
แล้วเรา
เท่เลยเนาะ
ถึงเจ้าสิยกเลิกแล้วแต่ว่า FC บางคนเพิ่นก็เสื่อมศรัทธาเจ้าแต่ว่า FC บางคนเพิ่นก็ให้อภัยเจ้าย้อนเจ้าเป็นคนบ่เต็มร้อยเพิ่นว่า บางเทื่อเจ้าก็อาจจะถูกตัวยั่วเนาะเฮาบ่ได้เว้าได้ว่าไผตัวยั่ว
อืม
อาจที่ดินฟ้าอากาศตัวยั่วแล้ว แบบนี้
มีคนตัวอยู่อะเจ้าบ่สาวแตงอ่อน
บ่มี
บ่มีฮันเด้อาจจะเป็นผีสางนางไม้อยู่แถวนั้นพี่น้องผีสางแบบว่าเพราะว่าแถวนั้นนะ ได้
คืออยากไปซะ
ยินพลังเนาะแถวนั้น แม่นอีกได้นี่จังหน่อยนี่ แบบว่าผีสางนางไม้อยู่แถวนั้นบ่บอด เฮ็ดให้เราดึงจิตดึงใจเราไปท่านจ้ะเราไปลิ้นดู
อันนี้ไปลิ้นอยู่หั่นตื่นมาเจ้าต้องถือเสียมซื่อลงกลางทุ่ง
ขุดกุบบ่
ขุดกบพอเห็นบ่จิตขุดได้ตัวใหญ่ๆนะ
<laughs> อู้พี่น้องเลยเนาะ แต่ละมื้อบ่ได้เห็นหยังเผากดแจ้งเตือนไว้บ่จิตขุดกบยามใดเขาเบิ่ง กลัวอยู่
สอนเราอยู่ได้ตัวใหญ่เนาะ
น้ำกลัวเนาะ
อืม
ก็คือมีสติขึ้นเจ้าต้องมีสติขึ้นบาดนี้เจ้าต้องบ่ให้พังความไผ
โดย
หลาย บ่แม่นได้ว่าบ่พังความไผหลายแล้วบ่พังความแม่น่ะเนาะ
อืม
พังความแม่น่ะพังโลด
อืม
พี่น้องเอ้ย
ว่านี่ FC กำลังย่องเพิ่นเป็นตาแพงน้องอ้อย เจ้ามัดผมให้
แล้ว
เพิ่น ลุกกินข้าวแล้วบ่ซะมื้อนี้
ยัง
ยังบ่ได้กินข้าวซ้ำ
โดย
เอาแล้ว หมาเจ้าต้องเอาหมักแตงนี่ลอกแล้วจ้ำเกลือกินคันน้องบ่อยากหยังก็ได้
โดย
แนวนั้นเลยเพื่อให้มี แนวในท้องกระเพาะจังบ่หิวกระเทาะ
เนาะบ่วัด
แม่น ลอกแล้วก็เอาผ้าเป็นแช่เป็นแช่ให้น้องจ้ำกิน
โดย
หมักแตงเบาดิซื้อมาสองถุงใหญ่กว่าเนาะ
แม่นแล้ว
อืม ความบ่สำบายลูกเบาดิก็ยังเป็นไข้คืนนี่ให้อยู่
ลูกข่อยก็เป็นไข้คือกันอากาศมันเปลี่ยนแสดงว่าไข้หวัดนี่แหละยามนี้
แม่น
กินยาบ่มาทูคืนนี่
แม่น
ถึงไอเพิ่น
ทั้งไอ
แม่น อันนี้เงินไปซื้อยานำเป็นชุม
เพิ่นไอกลางคืนบ่
แม่น
เออ <sighs> ใจนี่ก็ได้ เจ้าบ่ได้นึ่งข้าวบ่เช้านี่
อุ่นข้าวเย็น
นึ่งข้าวเย็นกิน
โดย
อุ่นข้าวเย็นกิน
สาวแตงอ่อนได้บังข้าวหลามมาได้ใช้อันนี้
โดย ลุงเอามา
นี่ได้
แม่น
จับเบิ่งเนาะฮะเจ้าเผาสุกหรือว่านี่
โดย
แล้วเจ้าคือบ่แก้กิน
กินแล้ว
กินละ แซ่บบ่
เฮ็ดอยู่
บังข้าวหลามมาได้
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ FC ก็สบายใจได้เลยบัดนี้แล้วก็เปลี่ยนกระแปลงแล้วเนาะบ่บอสเนาะ
แม่น
ให้ FC
โดย
เชื่อมกเชื่อใจเราบัดนี้ บ่ เราสิบ่เป็นแบบนั้นอีกแล้วแม่นบ่
โดย
สิบ่ขึ้นอย่างง่ายนี่แล้วจะสิบ่ขึ้นอยากเอาดินตอนนี้ไปให้ผู้อื่นอีก
โดย
บัดนี้เนาะ เพราะว่าทุกอย่างนี่มันขึ้นอยู่กับตัวเจ้าได้บ่บอสก็บ่กดอันนี้
ฮะ
ติด
อ๋อ
มีคนโทรมาอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์เบาลีก็ได้
บ่จ้อยบ่หรือพอแผ่นน้อย
บ่แม่นจักไผ บ่ว่าฮับดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ล่ะคนเฮาเวลาลูกไข้ไปนี่ก็ บ่มีไผเบิ่งดอกนอกจากแม่เฒ่าเฮา แม่เฒ่าเจ้าเราเว้าแล้วกับข่อยว่านี่ว่า
โดย
คันเจ้าอยากไปละไปผู้เดียวเจ้า แต่ว่าเราบ่ให้เอาลูกเจ้าไปนำ
อย่าเอาน้องอ้อยไป
โดย
แล้วอีตนลูกเจ้า
ตนแล้วบ่ได้รู้จักแน่เจ้าคุ้มให้เราเว้าว่าแล้วน้องอ้อยอยากไปไปถามแม่เฒ่าเนาะ
น้องอ้อยเว้าเนาะ แล้วก็ต้องบ่ต้องคุ้มให้เราเว้าอีก บางเรื่องนะให้เราคิดเอง บ่กินได้ป่ะบ่ได้
ใช่ไปที่มังคลาหาอ่านนะ ให้หายเนี่ย
เท่านี้แหละหาย
ฮะ
หายเข้าใหม่ตุ่มบ่าวชื่อมาให้
ข้าวไหม้มันหอมบ่
เอาชิมมึงเนาะ
แม่น กินแล้วกิน
กินละ
แม่น
เราบ่กินหยังง่ายนะ
กินบาง
เวลาหาคลิปบนชาวละอ่อนกินเนาะ
มันบ่กินได้เพิ่นนี่
กินเช้านี้บางหนึ่ง
นะโอเคเบาเลยป่ะ
งาน มีแต่ว่าให้กำลังใจชาวแตงอ่อนคือเก่าเนาะบ่บอส
โดย
FC ก็ฝากอันชาวแตงอ่อนเด้อพี่น้องเนาะ บ่ให้อันดราม่าแล้วก็ด่าเราคนแบบนี้เนาะ
มา
มีแต่ว่าให้กำลังใจเราให้ลูกเราดีไปไว้อยากไปหาหมอก็บ่ได้ไป ย้อนบ่มีเงินมีคำนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานเฮามันก็บ่แม่นคนร่ำรวยเด้
กินยาเอา
โดย
บ่ไปยาหาหมอกินยาก็ดีละ
โดย
ยาแบบยาเบาลีมาหายแล้วเนาะ มือไข่แห้งเนาะ
แม่น
ฮ้อนอยู่บ่กลางคืนตนตัวเพิ่น
เอา
โดย
ฮ้อนอยู่บ่ โอเคบัดนี้แถวนั้นก่อนเจ้าก่อนอื่นกับเจ้าอันจังใดกะมะ อันข่อยสิพา เจ้าขอโทษ FC เด้อ
โดย
เอามาดิยกมือขึ้น จังใดก็ขอโทษ FC เด้อ
ຈັ່ງໃດກໍຂໍໂທດ FC เด้อ
ที่ได้เฮ็ดผิดพลาดไป
ที่เฮ็ดผิดพลาดไป
ต่อไปนี่สิบ่เฮ็ดผิดพลาดอีกแล้ว
ຕໍ່ໄປນີ້ບໍ່ເຮັດຜິດພາດອີກ
อ้าว อยู่ดีมีแฮงบัดนี้สาวแตงอ่อนเนาะ
แม่น
ดีใจนำที่คิดได้ โอเค บัดนี้สาวแตงอ่อน ไว้ตามกินเด้อหมากแตง
ໂດຍ.
สบายดี
สบายดี
สบายดี.